สวัสดีและยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา หก เดือน ของโรงเรียนวัดมโนรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม
ผู้รับการประเมิน นางเมตตาสุขเจริญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมโนรม วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ประวัติการทำงาน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครู โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมโนรม ขอรายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสัญชัยฉลาดคิดตามข้อตกลง ห้า องค์ประกอบ ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด ดังนี้
หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ และรายงานผลการประเมินตนเอง และได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายในทุกระดับ และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบมีการกำกับติดตามการใช้หลักสูตรแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และประเทศชาติ มีการประชุมคณะครูเพื่อทบทวนและปรับปรุงรายวิชาพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทางของทุกกลุ่มสาระในรายวิชาเพิ่มเติม มีการจัดทำคำอธิบายรายวิชา ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในรายวิชาการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และรายวิชางานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง และสนับสนุนกิจกรรมเสริมทักษะสำหรับนักเรียนในด้านวิชาการ ทั้งการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และด้านทักษะอาชีพอย่างทั่วถึง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติการสอนตามตารางสอนจำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบด้วยรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน มีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การทำกิจกรรมกลุ่ม การตอบคำถาม การทำแบบฝึกหัด และการทำแบบทดสอบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา เช่น PowerPoint Quixey Live Worksheet Kahoot YouTube และ Google มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเนื้อหารายวิชา
มีการนิเทศภายในสถานศึกษาเพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของคณะครู โดยประสานความร่วมมือและประชุมครูฝ่ายวิชาการ วางแผนกำหนดปฏิทินการนิเทศ จัดทำตารางการนิเทศ ดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของคณะครู จำนวน สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย
ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และสร้างนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน เช่น วิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่าน เรื่องการจับใจความสำคัญโดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ได้ประสานงานกับครูผู้รับผิดชอบ เข้าร่วมประชุมออนไลน์กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม จัดให้มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา สาม ดำเนินการตามแผน สี่ ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา ห้า ติดตามผลเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และ หก รายงานผลการประเมินตนเอง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับ นโยบายและหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน จัดทำคู่มือบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง สี่ ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อใช้ในการบริหารกิจการของสถานศึกษาตามโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ ด้านบริหารงานบุคคล ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยทำงานเต็มความรู้ความสามารถ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบข้อบังคับ ด้วยความซื่อสัตย์ รักษาวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง เข้าร่วมการประกวดเพื่อรับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ เช่น นายณัฐกรชยุทธพงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลคุรุสดุดี จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ นางสาวนราพรชัยศรี ครูผู้ช่วย ได้รับรางวัล Innovation ชนสาม Award สองพันยี่สิบสาม เป็นต้น ด้านบริหารงานงบประมาณ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูดำเนินโครงการและกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี และรายงานผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีเมื่อโครงการสิ้นสุด กำกับติดตามการจัดทำทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ เช่น ทะเบียนคุมการใช้จ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานบริหารงานทั่วไป ดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารสถานที่ แบ่งเขตรับผิดชอบ ห้า สอ และจัดครูเวรประจำวันปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพร้อมให้บริการแก่นักเรียนและผู้ปกครองได้อย่างปกติและมีประสิทธิภาพ จัดทำคู่มือสภานักเรียน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนในการจัดตั้งสภานักเรียน มีการสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลและชุมชน โดยให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานภายนอก ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แบบบูรณาการการสื่อสารภาษาอังกฤษในรูปแบบคำศัพท์ สนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน และส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษได้แสดงความสามารถ เช่น เล่านิทาน ร้องเพลงภาษาอังกฤษ และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการพัฒนาตนเอง ด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ การบริหารการจัดกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อจัดทำระบบสารสนเทศต่างๆ เช่น บันทึกตัดคะแนนพฤติกรรมของนักเรียน บันทึกสถิติการมาเรียน บันทึกผลการแก้ศูนย์รมสของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยใช้ Google Form เพื่อสะดวกในการจัดเก็บและรายงานข้อมูลให้คณะครูและผู้ปกครองทราบได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมในระเบียบวินัย เกิดการเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย ผ่านการจัดกิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนอย่างหลากหลาย มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ให้คำแนะนำนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ตลอดจนครูที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ ดูแลพฤติกรรมนักเรียนที่มีปัญหา มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ห้อง ระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครอง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการบริหารเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และเป็นที่พึงพอใจของชุมชน โดยใช้โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนวัดมโนรม แบ่งเป็น สี่ ฝ่าย โดยยึดหลักการบริหารมโนรมโมเดล ที่ใช้กระบวนการตามวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน มีการนำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยศึกษาแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดให้มีการติวโอเน็ตในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ และรายวิชาคณิตศาสตร์ มีผลการทดสอบสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประสานความร่วมมือกับคณะครู วางแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมทักษะวิชาการ โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูฝึกซ้อมนักเรียน ให้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผลการแข่งขัน โรงเรียนวัดมโนรม ได้รางวัล ห้า เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยจัดทำระบบสารสนเทศงานวิชาการ งานปกครอง ผ่านลิงก์ Google Form เพื่ออำนวยความสะดวกในการเก็บข้อมูลต่างๆของนักเรียนให้กับคณะครู ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ทำแบบทดสอบออนไลน์ เพิ่มเติมจากหนังสือเรียน โดยใช้แอปพลิเคชัน Quixy และ Live Worksheet ซึ่งเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการส่งเสริมการทำงานแบบมีส่วนร่วม ทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และใช้นวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยโรงเรียนวัดมโนรม เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นคณะกรรมการ จัดทำข้อมูล และนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรสถานศึกษารายวิชาเพิ่มเติม แผนปฏิบัติการ แผนจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้ ให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ที่มาศึกษาดูงานจำนวน แปด โรงเรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อวางแผนให้มีโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่ทำร่วมกับชุมชน เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เช่น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ เครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณีในพื้นที่ และนักเรียนชายได้รับการบริการตัดผม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ กับศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ สามสิบหก พรรษา จังหวัดชลบุรี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สอง เข้าร่วมกิจกรรมอบรม เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อนามัยสัมพันธ์ และยาเสพติดจากเทศบาลนครแหลมฉบัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยัก และมะเร็งปากมดลูก จากโรงพยาบาลแหลมฉบัง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยโรงเรียนวัด manorom ได้ทำกิจกรรม Open House โครงการคิด คิดพลังคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม กิจกรรมจิตอาสา ซี เอส อาร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็ก และกิจกรรม manorom การุณครั้งที่สอง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยได้ศึกษาดูงานสถานศึกษาพระราชทาน ณ โรงเรียนวัดหนองคล้า ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อศึกษาแนวทางในการบริหารงานของโรงเรียน อบรมเชิงปฏิบัติการ การประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง ผ่านระบบการพัฒนาทักษะสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการบริหารแบบมีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษา โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพภายในโรงเรียน เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการบริหารจัดการการศึกษา หรือแก้ไขปัญหา โดยมีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับคณะครูและผู้บริหาร การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้คิดรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาของโรงเรียนวัด manorom โดยระบบการนิเทศ สาม มิติ โดยใช้ manoromโมเดลเป็นฐาน เพื่อขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมความเข้มแข็ง และพัฒนาการนิเทศภายในของทุกฝ่าย ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาในโรงเรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี ในการเข้าร่วมบันทึกข้อตกลงทางวิชาการ และโรงเรียนวัดหนองคล้า ในการศึกษาดูงานสถานศึกษาพระราชทาน เพื่อเป็นแนวทางไปปรับใช้ในการบริหารจัดการการศึกษาให้เกิดคุณภาพมากยิ่งขึ้น ขอจบรายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ครั้งที่ หนึ่ง ของนางเมตตาสุขเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัด manorom ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ